สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาแอ่วจังหวัดเจียงไฮ้หนึ่งวันตามฉบับของคนเจียงไฮ้ให้นะเจ้า กินไปแอ่วไป แล้ววันนี้เราจะปาไปแอ่วที่ไหนไปกินที่ไหนเดี๋ยวตัวฟินมาได้เลยเจ้า แต่ว่าตีนี่ตีแรกที่เฮามานั่นก็คือวัดห้องเสือเต้น ก็ว่าภาษากลางจะฮ้องกันแหมยางก็คือ วัดร่องเสือเต้นนั่นเองถือว่าเป็นอาวัดประจำจังหวัดเจียงไฮ้แหมตีหนึ่งเลยก็ว่าได้ใครที่มาเจียงไฮ้ต้องมาตีนี้เจ้า ตอนเจ้าๆแบบนี้ถ้าอยากมาสัมผัสความงามของวัดห้องเสือเต้น วัดสีน้ำเงิน ตีสร้างสรรค์ขึ้นจากศิลปินท้องถิ่นเจ้าเจียงไฮ้อ้ายพุทธากาบแก้วหรือศาลานกเจ้า ถือว่าที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมระดับโลก เพราะว่านักท่องเที่ยวเมื่อมาแอ่วจังหวัดเจียงไฮ้ก็ต้องแวะมาที่นี่เจ้า เริ่มขวายแล้วกองทัพก็ต้องเดินด้วยต้อง เดี๋ยวฟินจะปาไปกินน้ำเงี้ยวกันเจ้า ร้านนี้เป็นร้านประจำของฟินเลยเจ้า อันเอาหนมเส้นน้ำเงี้ยวก็ได้ค่ะ น้ำหมูนะ หมูเจ้า น้ำเงี้ยวก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวและซุปสไตล์ล้านนา ซึ่งฟินมั่นใจว่าใครๆก็น่าจะปอฮู้จัก นี่นะเจ้า ต้องกินกับน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวปกติจะกินเป็นแคบหมู แต่ว่าวันนี้ตีร้านนี้เปิ้นมีแคบปองโดยนะเจ้า แคบปองก็คือคล้ายๆแคบหมูนะเนาะ แต่ว่าเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อควายก็ได้เจ้า ร้านน้ำเงี้ยวหนองบัว เปิดมาเมินกว่า ห้าสิบ ปี เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดเจียงไฮ้เลยนะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่คนเจียงไฮ้เปิ้นจังป้ากันมากิน เจือฟินได้เลยเจ้าว่าร้านนี้ล้ำแต้ๆ คอนเฟิร์มเลย เดี๋ยวฟินจะปาไปแอ่วร้านกาแฟ ฮู้กันก็เจ้าว่าจังหวัดเจียงไฮ้เป็นเมืองแห่งกาแฟ เพราะว่าจังหวัดเจียงไฮ้เป็นแหล่งปลูกกาแฟระดับประเทศเลยนะเจ้า ไผที่เป็นสายคาเฟ่และคอกาแฟตัวจริง ต้องมาร้านนี้เลยเจ้า Local Coffee เป็นร้านกาแฟเล็กๆ แต่เยอะด้วยคุณภาพ แล้วร้านนี้เปิ่นคั่วกาแฟเองด้วยนะเจ้า แล้วเปิ่นก็มีกาแฟให้เลือกจิ้มนักขนาด ถ้ายังอี้มาเจียงไฮ้นี่ต้องสั่งกาแฟตัวไหนไหมเจ้า
กินกาแฟของเชียงรายเลยครับ ทุกร้านเนี่ยผมเชื่อว่ามีกาแฟจากที่ปลูกในจังหวัดเชียงรายครับ
อืม
ไล่มาตั้งแต่รอยต่อของจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยแม่จันใต้ปางขอนดอยช้างโซนดอยช้างมีแม่มอนห้วยชมพูบ้านขุนลาวข้ามไปภูชี้ฟ้าผาตั้งก็มีกลับมาที่ดอยตุงผายีก็อร่อยครับ
อืม อื มแล้วส่วนมากที่นี่นี่จะเป็นกาแฟของดอยที่ไหนเนี่ยค่ะ
ใช้ทุกดอยของจังหวัดเชียงรายเลยครับแต่ตัวนี้ที่กำลังจะชงเป็นของปางขอนครับปางขอน
<laughs> อ๋อ
โดยที่เราสามารถจะกินกาแฟ ของจังหวัดเชียงรายเป็นกาแฟดำดริปแบบนี้หรือจะเป็นกาแฟดำแบบกดเครื่องชงก็ได้หรือจะเอาไปใส่นมก็อร่อยดีครับ
อืม แล้วถ้าอย่างอี้ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่หัดกินกาแฟนี่แนะนำเป็นกาแฟแบบไหนดีคะ
ถ้าจะเริ่มกินกาแฟดริปนะครับ
ค่ะ
มือใหม่เนี่ยต้องเลือกครับถ้าอยากกินกาแฟที่มีความเป็นผลไม้ซึ่งผลไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้วมันเปรี้ยวหวานอยู่แล้วก็กินกาแฟที่มันมีกระบวนการ
อืม อืม
wash ครับอ่าเรียก wash ไปแต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวอยากกินแบบให้มันมีหวานนำหมักๆก่อนเนี่ยกิน
อืม
honey หรือเรียกว่า dry กับ natural ครับก็จะหวานนำแล้วเปรี้ยวตามนิดนึงอ่า
กินง่าย มันจะกินง่ายไหมคะ
ก็จะกินง่ายใช่ครับ
โอเค
แต่ใครชอบแบบกินเปรี้ยวๆได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหกินกาแฟ wash process เนี่ยนะครับรับรองได้สดชื่นเลยครับแต่หมายถึงอีกสอง process ก็สดชื่นเหมือนกันนะแต่มันจะมีหมักแต่บางคนถ้าไม่ชอบอะไรหมักๆขึ้นหัวอย่างเงี้ยก็เลือกกิน
อืม
wash ดีกว่า
อืม
네 이름으로 가득한 paper 설레이는 나의 마음은 아무 생각
ข้าวเจ้าก็อิ่มแล้ว กาแฟก็เติมแล้ว ฟินก็พร้อมตีจะแอ่วต่อแล้ว ไปลุยกันเลยเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรแล้วนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะปาไปขับรถ เอ ที วี แอลข่วยหมู่บ้านเลยเจ้า ไปกัน <laughs> พอจะลูบแล้วบ่ลูบ เจ้าแล้วก็ตีเฮาอยู่ที่นี่คือปางช้างตีหมู่บ้านกะเลียงรวมมิตรนะเจ้าที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะมากบอกว่าจะเป็นเนี่ยเจ้าขี่จ้างรอบหมู่บ้านนะเจ้าหรือว่าขับ เอ ที วี เป็นกิจกรรมกลุ่มก็ได้ หรือว่าใครตีอยากมาพายเรือคายักก็มีเหมือนกัน แล้วก็ถ้าสำหรับใครตีแบบมาจากต่างจังหวัดอยากจะมาข้างคืนก็ได้ที่นี่มีโฮมสเตย์มีแบบตั้งแคมป์กินหมูกระทะกันตอนกลางคืนอีกก็มีสามารถมาแอลหากันได้เลยค่ะที่นี่นะเจ้า ใจแหงไปหน้าขนาด ฟินก็เริ่มอยากเข้าแหมแล้วเจ้า มาตอนนี้เฮาไปกินของกินเมืองเมืองกันดีกว่า แล้วก็วันนี้ฟินก็มีร้านของกินเมืองเมืองมาแนะนำกันเจ้า ร้านนี้เลยเจ้า มีเมนูกับข้าวนักขนาด และแต่ละเมนูเป็นรสชาติของต้นตำรับอาหารเหนือแต้ๆเลย เอาละเจ้า ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวตอนกันที่ร้านตองตึงนะเจ้า เป็นร้านอาหารเหนือ ตีไข่ตีมาเจียงไฮ้ต้องมากินร้านนี้นะเจ้า กับข้าวเปิ้นเยอะมาก แล้วที่สำคัญรสชาติเด็ดที่สุดในเจียงไฮ้แล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กับแม่เสแล้ววันนี้แม่เสอย่างเฮ้อน้องกินฟังนะเจ้า
เจ้าเอ่อหลายๆอย่างนี่คือลูก้าเวลามาเปิ้นชอบสั่งสั่งเนาะนี่ปลานึ่งนะคะปลานึ่งที่นมผักกาดจ้อเอ่อคั่วแคไก่แกงฮังเลแล้วก็เป็นออเดิร์ฟนะคะนั่นลาบค่ะ
อืม อ๋อ ลาบหมู
เจ้า
แล้วถ้ายังเป็นแกงฮังเลนี่นะเจ้าแม่เปิ้นยะยากก่อ
เนี่ยของแม่นี่เคี่ยวเป็นวันค่ำเจ้า
โอ้
ต้องใส่ใจเปิ้นแต่ซึ่งจะเป็นลูก้ามาเปิ้นชอบฮะแกงฮังเลบ่ดีกว่าตุ้ยนะเจ้ามันล้ำตะตีหนังหมู
อ๋อ <laughs> มาล้ำตะติตุ้ยนี่แหละเจ้า
เจ้าเจ้าเนาะมื้อไหนกินเตื้อค่ะ
อย่างตีคุณแม่เจ้าของร้านเปิ้นบอกเลยเจ้า ว่าถ้ามาตีนี้เมนูตีห้ามพลาดก็คือแกงฮังเล แฮมตีหนึ่งตีถ้ามาเจียงไฮ้ต้องมาตีนี่เลย วัดฮ่องขุนเจ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามระดับโลก จากวัดฮ่องขุนมาแหมบะไก่เฮาก็มาอยู่ตีนี่เลยเจ้า เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตีไร่สิงห์ปาร์คนะเจ้า แล้วก็ตีนี่ก็คือนี่เลยค่ะ สิงห์ทองของเฮาตัวใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ อันนี้คือเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเจียงไฮ้เลยก็ว่าได้ ใครตีมาแอ่วจังหวัดเจียงไฮ้ต้องมาตีไร่สิงห์ แล้วใครตีมาตีนี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกับสิงห์ทองตัวนี้เลยค่ะ แล้วที่เห็นว่าสิงห์ทองของเฮามีสีสวยสีชัดสีแจ่มแบบนี้ เพราะว่าใจผลิตภัณฑ์ของ ที โอ เอ บ่ว่าจะเป็นขั้นตอนการซ่อมแซม การทารองปื้น การทาสี แล้วก็การพ่นสีสวยงามแบบนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ของ ที โอ เอ ทั้งหมดเลยนะเจ้า สิงห์ทองของเฮาก็เลยมีสีที่สวย สีแจ่ม สีชัด แล้วก็ทนแดดทนฝนอย่างอี้เลยค่ะ ฟินจะป้าแอลไหลสิงปาร์คกันเจ้า ตีนี่มีหลายโซนขนาด วันนี้ฟินอาจจะป้าแอลบ่ครบ แต่ว่าจะไปโซนไหนพ่อง ตวยมาเลยเจ้า โซนนี้มีกิจกรรมฮื้ออาหารป๋า จิบกาแฟไปตวย ดูหงส์ไปตวย บรรยากาศดีๆจะอี ฟินขนาดเจ้า มาถึงโซนนี่เป็นโซนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เบรนชาแบบตามใจเฮาตัวนะเจ้า ตีนี่เปิ้นก็มีกิจกรรมโลดโผนตัวนะเจ้า ไปโหนซิปไลน์ม่วนขนาดเน้อ พร้อมค่ะ
อุปกรณ์ป้องกันพร้อมนะครับ
<laughs> ใจ ใจบดี อันนี้มันสูงอะไรเนี่ย
โอเคนะครับ เอายกยกมือก่อน ยกมือก่อน ยกนิ้วก่อน
สูงขนาด เป็นการชมวิวตีบ่เหมือนไผแน่นอน
เป็นไรน่ะฮะ
ม่วนอยู่เจ้า
เป็น มันรู้สึกจั่งใดอะ
มันก็รู้สึกม่วนอยู่ แต่ว่าขาสั่นแต่นะ <laughs> รู้สึกเลยว่าขาสั่นอะ
เออ
แล้วในไร่นี่ก็มีคาเฟ่ชาด้วยนะเจ้า จื่อว่าร้านชาไทย ชาไทยเย็นตีนี่เหมาะขนาด จิบชาแล้วก็มาถ่ายรูปกับแปลงชา อยากจะบอกว่าวิวตีนี่ดีขนาดเจ้า อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก ในช่วงแลงๆอยากจะชวนทุกคนมาชมวิวดูแสงเย็นแล้วกับพระอาทิตย์ตกตีสิงห์ปาร์คกันเนอะเจ้า แล้วกลางคืนในเจียงไฮ้จะไปชิลที่ไหนดี ตยมาเลยเจ้า แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่หอนาฬิกานะเจ้า เป็นแหมหนึ่งแลนด์มาร์คตีสำคัญของจังหวัดเจียงไฮ้อยู่กลางตัวเมืองเจียงไฮ้เลย ถูกออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะเจ้าด้านหลังนี่ แล้วก็วันนี้นะเจ้าตลอดทั้งวันวันนี้ทริปของเฮามีทั้งอาตอนเจ้าเข้าวัดกลางวันทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะไปจบทริปกันตีร้านชิวๆนะเจ้าชื่อว่าร้านธรรมรินทร์ใครตีชอบฟังเพลง ดนตรีเพราะๆบรรยากาศชิลๆอาหารเครื่องดื่มอร่อย ไปแวะกันได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะเจ้าตลอดทั้งวันต้องขอบคุณ สี ทีโอเอ นะเจ้าตีช่วยสนับสนุนการแอลของฟินในวันนี้ทั้งวันเลยนะเจ้าแล้วเดี๋ยวเราไปจบทริปกันที่ร้านธรรมรินทร์สำหรับวันนี้ไปละเจ้าเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ไผที่เป็นสายแห้งเอ้า อยากจะหาตีหนังชิวๆ ฟังเพลงสบายๆ อาหารอร่อย ฟินแนะนำร้านนี้เลยเจ้า ฟินอยากให้ทุกคนได้ลองมาแอ่วเจียงไฮ้สักเตื่อหนึ่ง อยากจะแอ่วเหนือบ่ดีลืมเจียงไฮ้ตัวเนอะเจ้า